ความจริงเกี่ยวกับฟลูออไรด์ในยาสีฟัน คุณควรรู้อะไร คุณเคยได้ยินคำพูดว่ายาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อาจทำให้กระดูกพรุนหรือสมองเสื่อมได้หรือไม่ แต่คุณรู้ไหมว่าข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นการเข้าใจผิดที่สร้างความกังวลโดยไม่จำเป็น และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบจริงๆ ฟลูออไรด์ในยาสีฟัน ปลอดภัยและมีประโยชน์ ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยืนยันว่าฟลูออไรด์ในยาสีฟันไม่ได้เป็นอันตราย แต่ตรงกันข้ามมันยังช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาจากรายการ ชัวร์ก่อนแชร์ ช่องเก้ายังเพิ่มเติมว่าฟลูออไรด์ในชีวิตประจำวันมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และทำไมข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยงของฟลูออไรด์จึงแพร่หลายขึ้น เพราะมีข้อมูลบางส่วนที่อ้างว่าฟลูออไรด์เป็นพิษที่อาจทำให้กระดูกพรุนหรือสมองเสื่อม แต่สิ่งที่สำคัญคือปริมาณฟลูออไรด์ในยาสีฟันน้อยมาก จนไม่สามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้เว้น แต่ว่าคุณจะบริโภคมันในปริมาณมหาศาล ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากในชีวิตประจำวัน ฟลูออไรด์ สารที่พบได้ทั่วไปและปลอดภัย ฟลูออไรด์ไม่ใช่สารเคมีที่แปลกใหม่มันพบได้ในธรรมชาติเช่นในอากาศดินหินน้ำและอาหารบางชนิดการสะสมฟลูออไรด์จนเกิดพิษต้องใช้เวลานานและต้องได้รับในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่อง การศึกษาหลายชิ้นชี้ว่าฟลูออไรด์ไม่มีผลต่อระดับ ไอ คิว หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งและเบาหวานการใช้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันและแหล่งน้ำในประเทศไทยอยู่ในระดับที่ปลอดภัย ฟลูออไรด์ทำงานอย่างไร ฟลูออไรด์ช่วยเสริมความแข็งแรงของเคลือบฟันป้องกันการกัดกร่อนจากกรดที่แบคทีเรียสร้างขึ้นการใช้ยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์อาจช่วยล้างคราบสกปรกได้แต่ไม่สามารถเสริมความแข็งแรงของฟันเหมือนกัน วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องเพื่อให้ฟลูออไรด์ทำงานได้เต็มที่ แปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยสองนาที พยายามบ้วนน้ำน้อยที่สุดหรือคายเฉพาะฟอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำอย่างน้อย สามสิบ นาทีหลังแปรงเพื่อให้ฟลูออไรด์สัมผัสเคลือบฟันและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คำถามที่ท้าทายความคิด หลังจากอ่านข้อมูลนี้คุณยังคงกังวลเกี่ยวกับฟลูออไรด์ในยาสีฟันหรือไม่ หรือคุณเห็นด้วยกับข้อมูลที่ว่าฟลูออไรด์มีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง ขอเชิญคุณแสดงความคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์